ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่นกพาเพื่อนๆไปตามหากระบองเพชรบนโซนสกายวอล์กในสวนนงนุชพัทยา อีกหนึ่งโซนที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือสวนตะบองเพชร สอง ก็เป็นโซนใหม่นะคะที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นาน ก็มีกระบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์นะคะ วันนี้นกจะพาเพื่อนๆไปชม ถ้าสายพันธุ์ไหนที่นกรู้จักก็จะแนะนำชื่อไปพร้อมๆด้วยนะคะ โซนนี้บอกได้เลยว่าอลังการมากๆสำหรับคนรักกระบองเพชรค่ะ สายพันธุ์แรกที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเมโลแคคตัส ส่วนมากก็จะเป็นต้นที่ออกหมวกหรือเซฟาเลียมแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเป็นเมโลที่มีอายุมากแล้ว บางต้นเห็นไหมคะว่าติดดอกมีฝักเมล็ดแล้วค่ะ อายุน่าจะราวๆ ห้าถึงหก ปีขึ้นไป บางต้นเป็น สิบ ปีนะคะ ยังมีฝักเมล็ดที่หล่นอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไปชมก็อย่าเผลอหยิบติดไม้ติดมือมานะคะ ส่วนอันนี้พี่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นถังทองบนตอกราฟลิเทโลนะคะ ก็เราไม่ค่อยได้เห็นกัน กราฟเพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้โตเร็วๆ นิ้วทองนะคะ ซึ่งอลังการมากๆนะคะ กราฟบนตอลิเทโลอีกเช่นกันค่ะ เจ้าของสวนท่านชอบตอลิเทโลเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมีกระบองเพชรที่กราฟบนตอลิเทโลเนี่ยเยอะนะคะ ผลของการกราฟก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ทำให้แมมนิ้วทองเนี่ยแตกกอใหญ่นะคะ สวยงามมากๆเลย ต่อมาก็เป็นเฟโรแคคตัสนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ อายุก็น่าจะราวๆ ยี่สิบ ปีถึง สามสิบ ปีขึ้นไปค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เฟโลก็เป็นอีกหนึ่งแคคตัสนะคะที่โตนะคะ มีต้นโตๆ ข้างๆเป็นหางกระรอกคริสตาต้าค่ะ บนตอริเทโลอีกเหมือนกันนะคะ ตอริเทโลเนี่ยก็จะช่วยส่งให้ไม้โตเร็วมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นการจัดสวนที่ผสมผสานทำให้เราได้รับไอเดียอีกแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังจะจัดสวนนะคะ นี่ก็เป็นไกด์ไอเดียให้เราได้นะคะ เฟโลนะคะ เฟโลซึ่งเริ่มที่จะแตกหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆ อายุเยอะมากๆนะคะ สลับกับ รูปปั้นไดโนเสาร์นะคะ เด็กๆก็จะชอบด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแมมหนามตะขอ เห็นไหมคะว่าเมื่อขึ้นตอกราฟเนี่ย จะโตเร็วนะคะ แล้วก็ได้กอที่ใหญ่มากๆ เมโลอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นเมโลอีกหนึ่งสายพันธุ์ สำหรับสายพันธุ์นี้ให้เซฟที่เป็นสีขาวนะคะ ก็อายุมากแล้วค่ะ แล้วก็ เริ่มติดฝักเมล็ดแล้วนะคะ เสน่ห์ที่น่าสนใจของแคคตัสสายพันธุ์นี้ก็คือ เกิดเซฟได้หรือว่าหมวกได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถติดฝักเมล็ดได้เองด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับสายพันธุ์เมโลก็มีหลายสายพันธุ์มากนะคะ เราก็ใช้ลักษณะหรือว่าสีของเซฟฟาเลียมเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวแยกสายพันธุ์แยกย่อยไปนะคะ เห็นไหมคะว่าฝักเมล็ดเนี่ยแทบจะมีทุกต้นเลยนะคะ แต่นกขอย้ำว่า ใครที่ไปเที่ยวชมนะคะ เราควรที่จะดูชื่นชมเฉยๆ ไม่ควรเลยที่จะหยิบติดมือเรามาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซน เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแมม แมมนิ้วนาค แมมมิลเลียอีลองกาตานะคะ ข้างๆก็จะเป็นถังเงินค่ะ นิ้วนาคต่างจากนิ้วทองตรงไหน ต่างกันแค่สีของหนามนะคะ สีของนิ้วนาคเนี่ยสีก็จะเข้มไปทางสีออกแดงๆค่ะ อันนี้กราฟบนตอริเทโลนะคะ เป็นแมมชนิดที่นกเดาว่าเจ้าของสวนเนี่ยน่าจะชอบมากที่สุด เพราะว่ามองไปทางไหนก็จะเจอแมมสายพันธุ์นี้ค่ะ ด้านหลังที่เห็นต้นใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นแคคตัสไม้ลำ ต่อมา อันนี้ก็คือ กลีบมะเฟืองค่ะ เป็นกลีบมะเฟืองอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งจะให้สันภูที่ถี่กว่านะคะ แล้วก็มีขนหนามสีออกทองทอง ชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นคนละชื่อกับสีขาวนะคะ ขนหนามสีขาว ข้างหลังก็เป็นถังเงินค่ะ ถังเงินเนี่ยจะให้หนามสีขาวนะคะ จึงเรียกว่าถังเงินนั่นเองค่ะ ตรงนี้นี่อลังการมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเดินวนอยู่ตรงนี้เนี่ยได้เป็นวันๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเมโลแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งคนละสายพันธุ์กับสายพันธุ์แรกกับสายพันธุ์ที่สองนะคะ ต้นนี้ต้นจมอยู่ใต้ดินนะคะ มองเห็นแค่หมวก แล้วก็ให้หนามที่โหดแล้วก็ยาวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ออกเมล็ดติดฝักเมล็ดแล้วนะคะ จัดเป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่นำมาจัดสวนได้สวยอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ สามารถอยู่แดดร้อยได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลังคาเป็นหลังคาโปร่งแสงนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ลำอีกหนึ่งสายพันธุ์ซึ่งนกชื่นชอบมากนะคะ ให้สีผิวของสีต้นเขาเนี่ยออกสีฟ้าๆค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ที่เห็นซ้อนๆกันเป็นต้นๆสูงๆ อันนั้นคือถังทองนะคะ นกก็อยากรู้เหมือนกันเวลาที่เขารดน้ำเนี่ยรดแบบไหนนะคะ โซนนี้จัดว่าเป็นโซนของไม้ลำนะคะ อันนี้ถังทองหนามสั้นนะคะ หนามจะสั้นกว่าที่เราเห็นแรกๆนะคะ ถังทองก็จะมีทั้งหนามสั้นแล้วก็หนามกุดจริงๆก็มีแต่ว่าที่สวนนงนุชพัทยายังไม่เห็นนะคะ ที่เป็นหนามกุดๆเลย ตรงนั้นก็เป็นไม้ไม้ลำนะคะ ซึ่งหนามโหดมากๆเลยนะคะ ส่วนมากเราก็จะเห็นว่าโซนไม้ลำก็จะอยู่โซนไม้ลำนะคะ จะเห็นได้ว่าทุกโซนนะคะ จะมีรูปปั้นไดโนเสาร์อยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ เช่นกันกับกระบองเพชร เพราะว่าเจ้าของสวนนะคะ อยากให้ได้มาชมสวนนี้ทั้งครอบครัวนะคะ ก็คือเด็กๆก็มาดูรูปปั้นไดโนเสาร์นะคะ ผู้ใหญ่นะคะก็มาดูไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็เป็นแมมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ แมมโฉมสกาวหรือว่าแมมคาวินสเกียนานะคะ สามารถแตกตาได้เหมือนกับแมมนกฮูกเลยค่ะ สายพันธุ์นี้นกก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วๆนะคะ อากาเว่ค่ะที่เห็นต้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ต่อมาก็เป็นแมมเข็มเงินนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าฟอร์มกอใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเวลาที่ออกดอกเนี่ยเชื่อได้ว่าต้องสวยงามมากๆค่ะ เห็นไหมคะว่าฟอร์มกอใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยรับแดดร้อยเต็มๆนะคะ แต่ว่าอยู่ภายใต้โรงเรือน อันนี้โฉมสกาวขึ้นตอลิเทโลนะคะ เร่งการเจริญเติบโตค่ะ ที่อยู่บนตอกราฟลิเทโลอันนั้นนกก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ แต่ที่อยู่ข้างล่างก็คือกระบองเงินค่ะ อากาเว่อยู่ตรงกลางนะคะ เป็นการจัดสวนที่สวยงามมากๆค่ะ อากาเว่เล็กก็มีนะคะ สายพันธุ์เล็กๆก็มี ตอบลูคริสค่ะ ตอบลูอันนี้ไม่ได้กราฟนะคะ ยกมาทั้งต้นเลยค่ะ เมโลบนตอกราฟลิเทโลค่ะ เราจะได้เห็นอะไรที่แปลกๆเยอะนะคะ ก็คือการกราฟบนตอลิเทโลแบบนี้ค่ะ เป็นการกราฟที่เร่งการเจริญเติบโต ข้างล่างเป็นกีบมะเฟืองนะคะ ซึ่งคนละสายพันธุ์กับสายพันธุ์แรกที่นกบอกไปว่าหนามสีเหลืองนะคะ นี่หนามจะออกสีขาวค่ะเพื่อนๆ ต่อมา อันนี้เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ดาวล้อมเดือน จริงๆแล้วดอกเขาเพิ่งแห้งเหี่ยวไปนะคะ คาดการณ์ว่าถ้ามาปีหน้าเนี่ยก็จะต้องใหญ่กว่านี้แน่ๆ อันนี้ก็เป็นหมวกสังฆราชอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ หรือ แอสโตไฟตัม ออนาตัม นูดัม นะคะ หมวกสังฆราชนั่นเองล่ะค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และมีหนามด้วยค่ะ แอสโตที่มีหนามก็จะมี แอสโต ออนาตัม กับ แคปริคอน นะคะ ดอกใหญ่มากๆ ดอกนี่ประมาณเกือบสิบเซนเลยค่ะ ใหญ่เท่าฝ่ามือนกเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์นะคะ ซึ่งสายพันธุ์นี้นกไม่มีเลี้ยงที่บ้านนะคะ ก็เพิ่งมาเห็นที่นี่นะคะ ตัวจริงของเขา บนตอกราฟที่เพื่อนๆเห็นก็คือแมมคามิเน่ค่ะ กราฟบนตอลิเทโรอีกเหมือนกันนะคะ กอใหญ่มากๆเลย การกราฟบนตอลิเทโรเนี่ยทำให้กระบองเพชรของเราเนี่ยฟอร์มใหญ่นะคะ แล้วก็โตเร็วๆนะคะ สลักไดค่ะ แล้วก็ถังทองนะคะ บนตอกราฟเมื่อกี้ บนตอกราฟลิเทโรอีกเช่นกันค่ะ ก็ทำให้เราได้ไอเดียการจัดสวนนะคะ อันนี้ก็ฮามาโตะนะคะ บนตอกราฟลิเทโรค่ะ จะเรียกว่าฮามาโต ฮามาโตะ ฮามาโต ก็สามารถเรียกได้หมดนะคะ ให้ดอกแล้วติดฝักเมล็ดได้แล้วนะคะ สายพันธุ์นี้ติดฝักเมล็ดง่ายมากๆ ติดได้เองด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นแมมสไปโนซิซิมานะคะ ข้างล่างนะคะที่เพื่อนๆเห็นมีปุยขาวๆ เหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นเป็นกอนะคะ อันนั้นคือกระบองทอง และที่บนตอลิเทโลก็เป็นเฟโลนะคะ ซึ่งก็ขึ้นตอกราฟทำให้โตเร็วนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเฟโรเล็บเหยี่ยวนะคะ เห็นได้ชัดว่ามีหนามที่คมมากๆนะคะ สิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะคะ ไม่ควรที่จะหยิบจับกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆไม่สมควรเลยนะคะ และก็เอสโพทัวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไม้ลำ ถ้ามาในช่วงที่ออกดอกเนี่ย จะสวยกว่านี้อีกนะคะ เป็นการจัดสวนกลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นไอเดียที่เราจะนำไปจัดสวนที่บ้านเราก็ได้นะคะ เอสโพทัวเนี่ยก็สามารถเขาเรียกว่าสูงขึ้นไปได้จนถึง สี่ห้า เมตรเลยนะคะ โซนตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ จะอยู่ตรงสวนตะบองเพชรสองนะคะ ซึ่งเป็นโซนใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จรอบที่แล้วนะคะ ที่นกมาเนี่ยยังไม่เจอโซนนี้นะคะ เป็นแมมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กราฟบนตอลิเทโลค่ะ ข้างล่างนั้นก็เป็นดาวล้อมเดือนนะคะเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าส่วนมากจะขึ้นตอกราฟตอลิเทโลค่ะ อันนี้แมมนิ้วนาคนะคะ กอใหญ่มากๆเลยนะคะ มองไม่เห็นตอกราฟแล้ว แต่จริงๆแล้วคืออยู่บนตอกราฟนะคะ คือถ้าไม่ขึ้นตอกราฟก็จะโตช้ามากๆนะคะ ก็จะไม่ทันใจนั่นเอง ที่เห็นหนามๆสูงๆ อันนั้นคือพาชิโพเดียม หรือลีลาวดีหนาม หรือปาล์มมาดากัสการ์ค่ะ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในวงแคคตัสนะคะ ก็เลี้ยงเหมือนแคคตัสค่ะ ต้นนี้เกลียวสว่านนะคะ ก็ราคาสูงอยู่นะคะ ถ้าขายในตลาดตอนนี้นะคะ แล้วก็หายากด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปพาเที่ยวชมกระบองเพชรในสวนนงนุชนะคะ ค่าเข้าชม สองร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เข้าชมฟรี เปิดเข้าชมทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางชลบุรีหรือว่าพัทยานะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวชมดูไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ โดยเฉพาะกระบองเพชรที่เรารักเนี่ย ก็มีให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ